สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับ วันนี้มาเสนอนะครับ ล้อแท้ญี่ปุ่นนะครับ Black Racing Pro เอส วัน นะครับ ก็เป็นล้อสามก้าน ลายประหลาดประหลาดนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ กว้าง หกครึ่งออสามสิบแปด นะครับ เดี๋ยวพาไปดูแต่ละวงนะครับ ยางปี สิบเก้า นะครับ มีรั่วเส้นหนึ่งต้องไปปะนะครับ เห็นตะปูแวบๆ สีเป็นสีแบ็คโคมนะครับ นะนี่ขอบ เราก็ไม่ได้ถือว่าสวยมากนะครับ แต่ไม่มีซ่อม นะล้อนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนี่ สีมันลอกนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะ ยางปี สิบเก้า นะครับ ยางยังใช้ได้อยู่ ยางโฟเคนนะครับ ปี หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ห้า สี่ห้าสิบหก นะครับ เป็นล้อสามก้านคล้ายๆ Racing Hard ตัว อะไรนะโคนิกเหรอ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ยุคในในเกม Underground อ่ะ มันจะมีล้อลายนี้อยู่ แต่จะเป็นของโคนิกนะครับ นะ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับ Racing Black Racing ไม่ผิด Racing อ่ะนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ อ่ะสเปคอยู่นี่ สิบหกหกครึ่งนะครับ พี ที สามสิบแปด เห็นไหมเอ่ย นะครับ ตัวนี้จะไม่มีปั๊ม Make in Japan นะ อืม เพจอยู่ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์จาว่านะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ สภาพไม่ได้ล้างนะ ยางโฟเคนนะครับ ยางพอได้นะครับ ก็ถือว่าดอกก็ยังโอเคอยู่ใช้ได้เลยสัก ถ้าไม่ได้วิ่งบ่อยก็ปีหนึ่งก็อยู่ได้อะก็ถือว่าลึกอยู่นะครับ แต่มันมีเส้นเส้นหนึ่งโดนตะปูมานะครับ ถ้าคนที่ชอบล้อแปลกๆก็ ถามได้นะครับ ล้อก็สภาพดี นะครับ เอามาเทียบกับแจ๊สได้ หรือว่าใส่รถตัวเองดี <laughs> มันก็แปลกๆเลยนะ ได้อยู่นะ เออ เข้าท่าดีแฮะ หรือว่า <laughs> ใส่ตัวเอง หรือว่านะครับ เข้าท่าด้วยนะสิบหก อืม สวยด้วย แปลกดีด้วย นะครับ อ่ะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นเส้นนี้ ที่โดนตะปูไม่ใช่ เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นเส้นนี้ แป๊บหนึ่ง อ๋อมีเส้นนี้โดนตะปูมาเห็นอยู่ อืม โดนตะปูมานะครับ เอาไปปะเอา นะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะ นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะ Purim Pro Shop นะครับ ก็เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง สาม สอง นะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ หรือ จะ โทรมาก็ได้ นะครับ ของอยู่ ซ.รามคำแหงหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ มีนบุรี นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วย เหนื่อย โอเค ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ